สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วครับโผล่มาพี้แล้วครับพี่น้องมาเบิ่งบ้านลูกสาวป๊าด เหล็กเลิกเตรียม ความพร้อมใส่หลังคาแล้วพี่น้อง เอา สุดยอดบรรยากาศนะครับผม พุ่น พุ่นป๊าด ห่าแดกดาก เป่าเดี๋ยวนี้อาจารย์แอลเจ้าอย่าไปเสื่อง
บ่ได้ดอกคลิปเจ้า
เป่าเดี๋ยวนี้
เอาเหรอเปลี่ยนคอนเทนต์เนี่ยอะไร
โอ้ผู้ใดถ่ายเขาก็เบิ่ง
แม่นครับ
ป๊าดนี่ติเฮ้ยดุกดิกเอ้ยเอาหน้าคือกันแท้
โอ้ย
บักโดมันสิเครียดเด้อ
โดนอนอยู่บักโด
พุ่นน่ะฟ้า
ใช่เจ้าใจร้ายแท้
เป็นหยัง
มาเปรียบเทียบลูกข่อยหน้าคือหมา
น่ารัก เอาความน่ารักได้เลยนี่
ใจร้ายแท้
เนี่ยน่ารักคือกันเลยน่ะ
มันหนามัน
เออนั่นน่ะ
รวยคักเนาะ
เออพุ่นน่ะน่ารัก เอ้าแนมไปแนมมาคือแม่หน่อยเนาะ แนมไปแนมมาหน้าคือแม่หน่อยเลยน่ะเอ้ยตายแล้ว
เอาที่สบายใจ
เออ
มันอึ้งลึงคือ
เอามันไปนำ
ไทยนี่
เอามันไปนำ
มันเขาหลังเวทีมันตึงๆ
เออมันย้านเด้มันย้านมันขี้แตกเหี่ยวหดพุ่นเด้
ไปบ่ได้ดอกเสียงมันดังเกินไป
เดี๋ยวข้อยสิกินอยู่
ยังอร่อยเลยแต่ว่าคำเตือนคันบ่แขวบ่ดีห้ามยำซดแต่น้ำ
คำเตือน
ป๊าดดุกดิก
อันนี้
มันก็ฮู้เด้นี่เนาะ
คือบ่เก็บไว้ขาย
อืม
มันก็ฮู้จักอ่อนแล้วสิบอก มันฮู้จักอ่อน
มันดื้อได้บางทีปล่อยมัน
จารย์แอลอยู่นี่แหล้วบ่ต้องไปไสดอกเจ้า อยู่อาณาจักรนี่แหละเจ้า เฮ็ดคลิปให้ข้อยหัวอยู่นี่ล่ะ เฮ้ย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 ดุกดิกดุกดิก
เอามันก็บ่กลับ
เออมันก็ไปหาคือกันนั่นนั่น
ใช่แม่พ่ออยู่ไสแม่
หาหม่องเย็นๆนอนล่ะ
เอา
เย็นนอนล่ะ
ถามป้านาง
ของไผนี่
มาถามแม่แม่พ่อจะมานี่แม่บอกให้เอาไปเก็บ
จารย์แอลจะไปเฮ็ดหยังมาจะคือดูดีขึ้น
บ่เฮ็ดหยังแล้วใส่ตั้งแต่ใส่ครีมกวนอิมตลับเพชรมากอะ
โอ้ เพิ่นตลกเขาขาดอยู่เด้
โอ้ยอย่า
ดุกดิกดุกดิกไปไสล่ะ
เพิ่นน่ะมันไปไสล่ะ
บ่แม่นใช่มานำไผนี่
เอาของมาผู้เดียวตัวเนาะ
แดงมันเป็นคนขับรถไปของกระชัย
บ่แม่นเจ้าขับรถผู้เดียวบ่
บ่ขับรถไปฮอดงานข้อยนอนจนฮอดเที่ยงข้อยก็ตื่น
เอาเจ้าคือมาไวแท้เจ้า
เอ้ามันบ่ไกลแหม
พ่อเอกคือพามาช้าแท้
ออกไปนี่หั่นแหมมันมีทางลัดมาแหมบ้านพักพักไหมพักหยังนี่แหม ออกไปบ้านพักไหมพักหยังจั่งแหมทะลุไปเลยฮอดบ้านงานเลย
มันลากขานี่อ้อมบ้านนี่ว่า
เอาอุ๋งอิ๋งนอนแล้วเหรอเนี่ย อุ๋งอิ๋งนอนแล้วติ
อุ้ยหลานนอนมันน้ำหล่นแล้ว
เออแม่นอยู่
มานี่
เออเอออ้าวหยอกกันแล้วครับพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยพุ่นนะ โอ้ยเอามันสิล้มมันสิเวียนหัว
โอ้ยตำดังตึก
<laughs> ตำหัวดังตึกเลย เอาพระเอกแล้วไปใส่นี่
ไปเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนยางแล้วก็ไปเปลี่ยนเบรก
ป๊าน
ไปเสียเงินหลายหมื่น
เออธรรมดาล่ะขี่ก็ต้องอีนี่ผู้ใดนอนอยู่นี่
บ่มีไผ
เลิศ
เลิศจ้ะ
เลิศ
เอาการใช่เพดาน
ใส่
เพดาน
เพดานใส่ เออจังน้อยก่อนแน่ไปที่อะไรขั้นตอนได้ไหมจะรวบรับขั้นตอน เฮ้ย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 
ไปแม่
แม่มาเอาลูกแม่แม่แม่
เออคอยถ่ายคลิปก็ได้
โอ้ยเนาะ
ช่องป้านางเขาก็เบิ่งอยู่ ฝากช่องป้านางด้วยนะครับ
ค่ะ
ป้านางอะไรนะ
แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่บ้านน้องคนติดตามเท่าไหร่แล้วเนี่ย
20,000ค่ะ
20,000 บาท
เบิ้ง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 
ของอาจารย์แอลแล้ว คนติดตามท่านอาจารย์แอลมาฝากช่องเดี๋ยวนี้เร็ว มาฝากช่องนี่ เอาฝากช่องอาจารย์แอลด้วย ชื่อช่องหยังเกาะ อุ้ยเป็นทางการเนาะหาแดกดาก
ฝากช่องน้อยๆนะครับ ชื่อช่องว่าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดนะครับ กดเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ก็บ่มีหยังหลายก็ให้พี่น้อง
เรา
คลายเครียดม่วนซื่นเฮฮานะครับ
แล้วก็สิสิงสถิตอยู่นี่ล่ะ
แม่นฝากจะได้ก็ขอฝากเด้อครับพอได้ปันแหน่เล็กๆน้อยๆนะครับ
สิได้เห็น หลังคาสิได้เห็นอิฐสิได้เห็นปูนสิได้เห็นแบ่สิได้เห็นหมาอยู่นี่ล่ะ
หลายสิ่งหลายแนวอยู่นี่แหละครับเห็นอยู่นี่แหละครับนั่นก็ขอฝาก
เออฝาก
บุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดครับ
เออก็แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดแล้ว เอาแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดแล้ว เอาฝากฝากเอาฝากเอา
ฝากช่องสร้างด้วยครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม
อืม
ขอเป็นเพื่อนจากเบื้องบ้านครับ ของผมมันจะมีเนื้อหาสาระในบ้านเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยหนึงครับผม
แม่น
จากช่องปกติทีอยู่นี่ยูทูบเบอร์หลายแห่งกันครับผม
แม่น
หลายแห่งครับเดี๋ยวฝากร้านนะพ่อนึง
เอา
ฝากร้าน
มาฝากช่องเอามามาเอา
ฝากนาย Channel นะครับ
เออเฮ็ดหยังช่องนี่เฮ็ดหยัง
อัปเดตบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้อง
เอา
ครับสวัสดีครับ
ชื่อช่องหยังเกาะ
นาย Channel ครับ
นาย Channel โอ้เอากดเข้ามาเบิ่งพี่น้อง
ครับ ครับ
บ่เศร้าแลนเลย
ฝากฝากฝาก
สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ฝากช่องทองพูนแบ้น้อยหนุ่มยิงครับ
นี่ ช่องนี้ ช่องนี้ช่องแรกเลยแถวนี้เนาะ
ครับผม
ทองพูนแบ้น้อย
จ้า ฝากแน่จ้า
จักบาทเอามา เอามา จักบาทเอามา
2 บาท
โอ้ย เอาฝากหยัง
ฝากแน่จ้า ซื้อลูกอมให้แน่ ฝากช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนี่ยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แน่ ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับทุกกำลังใจด้วย
ไอ้นั่นมาแล้วบอกเฮ้ย ระวังบอเซอร์ไพรส์ก่อนนะ
ฝากหยังอีก อุ๋งอิ๋งฝากหยังบ่ ฝากหยัง
ฝากซื้อหัวอาหารให้หมาน้อยนะจ้า
ซื้อหยังก่อ
หัวอาหารให้น้องนะจ้า
เอาบ่ได้ซื้อมาติ
เพราะอะไรมีหัวอาหารให้น้อง
เอา เจ้าบ่ได้ซื้อมาติ
เราไม่ได้ซื้อให้น้อง
เออ มันกินหัวอาหารอยู่บ่รุ่นนี่ อย่าดมมัน อาบน้ำไปนี่
ไม่ได้อาบน้ำให้น้องจ้ะ
บ่คนน่ะแหม
พี่น้องเอ้ย
บ่ ข้อยก็บ่ทันอาบคือกัน จักหน่อยสิอาบ กินข้าวแล้วนี่ล่ะ เฮ้ย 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 โด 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 เฮ้ย พุ้น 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 ไปพุ้นเร็ว โด โด
น้องน่ารักบ่พ่อ
น่ารักอยู่ หน้าคือกันเลย
ที่นี่มาโตะอารมณ์ติ
เขาก็เข้าใจเอามาให้เนาะ
แม่นอยู่
เออ
แต่ที่แรกผมว่ามันหน้าปกติมันหน้า โอ้ หน้ามันเป็นอะไร
หน้าเยินๆ นะแดงแบบ
ถ้ามันอยู่ผู้เดียวบ่ตาฮัก ถ้าอยู่กับอุ๋งอิ๋งตาฮัก เพราะมันคือกัน
เนี่ย ดูหน้ากัน ดีใจเลย ว่ากันใส่ละเซล
เออ ก็เว้านัวหัวม่วนนี่ล่ะ
ข่อยเมื่อยนำพอกัน
เอ้ย โอ้ย หน้ามันดี
เออ นั่นน่ะ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
นะ เฮ้ย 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 นั่น เออ มันฮู้เนาะ ฮู้กว่าจารย์แอลอีก อ้าว เอา กินข้าวก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ